แก้ว มัน
เอามาให้พ่อเดี๋ยวพูด
นี่ก็จะกลายเป็นป่าแล้ว
เออ ปลูกให้เป็นป่า
ป่าแล้วมีไส้เดือนไส้เดือนไส้เดือนไว้ตกปลา
เป็นเหมือนในหลวงรัชกาลที่ 9
ว่า
นะครับ
10 ปี20 ปีพ่อตายไปเจก็จะ
ขึ้นไม่ได้เลย
มรดกมหาศาลเป็นพันล้านเลยเลย รู้ป่ะ
ผมก็เป็นคนดู No way
เห็ดด้วยนี่เห็ดนาง
เข้ม มา นี่มา
มาขวดได้ใช่ไหม
อ๋อ ดินมันชุ่มอยู่ นี่มันเห็ดยังบอก
เยอะจุกเนาะ
ทางนี้มาทางนี้เข้มมานี่ลงมา ลงมาไม่ไป มดเห็นมดไหมนะ
ข้างนู้น
ทางนู้นเอาไป เห็นมดไหมล่ะ
เดี๋ยวมดกัด
มดกัด
เจ็บแขน
ทำไมถึงเจ็บแขน
รดน้ำโอเคไหม
โอเค
รอก่อนให้พ่อปลูกต้นไม้เสร็จก่อนโอเคไหม
โอ้ยตรงนี้มีน้ำเยอะไปอยากลงเล่นจัง
โอเคไหม โอเค
ปิง
โอเคไหม
โอเค
ไม่โอเค
โอเค
พ่อปลูกแล้ว เดี๋ยวให้น้องรดน้ำต้นไม้ก่อน เดี๋ยวให้น้องเทน้ำ เทมาเทน้ำนี่ เอามาเทน้ำใส่ต้นไม้นะ
โอเค
เทน้ำ
บ่แม่นเมียบ่ได้มานะพี่น้อง บ่แม่นเมียขี้คร้านปลูกดอกเมียมาถือกล้องให้ ด้วยความหวังดีด้วยความเป็นห่วงเดี๋ยวผัวที่บ่มีคลิปลง
ใช่ ใช่ โอเคน้ำ
เดี๋ยวเพิ่งเทเดี๋ยวพ่อให้พ่อเอาต้นไม้ลงก่อนโอเคไหม
ไหน
จะเกิน
โอเค
3-4 นาทีนะเฮ้ยพอ
จุ๊บจุ๊บ
ยังไม่ถึงเพิ่งสองเลย
จุ๊บนะ
คลิปยาวเกินเขาก็ดูไม่หมดหรอก
จุ๊บนะ
สองครึ่งพอไหมล่ะ
วันนี้เรามาปลูกต้นไม้
สวัสดีครับก่อนเลย
ฮะ
ต้นไม้เหรอ
ครับวันนี้พาต้นเข้มมาปลูกต้นไม้ลูกวันนี้วันแม่แห่งชาติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันที่ 12
หืม
หัวนี้
พรุ่งนี้นี่
อุ้ย
เออพรุ่งนี้เหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
วันจันทร์
ไม่เป็นไรเราปลูกก่อนก็ได้
มาเข้มรถ
ได้บุญเหมือนกัน
เร็วรถ เข้มเทเร็ว
โอเค
รถ
ถึงแล้วก็จะกลายเป็นป่าที่เดียว
เยี่ยมไหม สวัสดีหรือยัง
สวัสดีครับไปเร็ว
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ทางนี้สิ มอง
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
เด็กชาย
บูนอะไร
พี่ผม
เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบ
นะมีไส้เดือนทุกหลุมอ่ะ
นามสกุล
แน่นอน
เดี๋ยวเหยียบต้นไม้
มีไส้เดือนทุกหลุมเลยอ่ะ
พี่เล่น
แบบนี้ผมเก็บไป
แม่
ครับ
ตกปลาดีกว่า
ไปดีกว่า
ไป ดู
ให้ลงหน่อย
อุ้ย
พ่อควายมันเดินมาแล้ว
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ หมุนเตี้ยวเตี้ยว
มันจะมากินหญ้าที่พ่อปลูก
บ้าละมั้ง
ว่า
วายทำพ่อหาข้อไหมตะปอนนั่นเหรอเนี่ย
มันเดินมาแล้ว